My hotel จริงๆสวยมากๆ And มี my ทุกคน my pen gift. Durian อะไร durian อะไร
อร่อยมากทุเรียน
ไลฟ์นะ
ได้
เอาแบบนี้เอาแบบนี้ดีกว่า ให้
อ่ะกามิน
ชิมแบบนี้
Yeah.
อันนี้สุกแล้ว
ก็มีอาจจะไม่ชอบครีมมี่มากเท่าที่รู้กรอบนอกนุ่มในไหม
Durian
กามินอ่ะให้ชิม
มันไม่ชอบครีมมี่
I can eat.
อันนี้จะไม่
หรือว่าลองชิมก่อนคำเดียวก็ได้
เออ
ลองชิม
อันนี้สุกแล้วค่ะ
ตรงนี้
Smell not good.
แล้วเรือล่มมันเราจะรอดกลับมาครึ่งหนึ่งก็ยังดี
ไอ้นายกินมั้ง
เดี๋ยว
มากิน
ไม่
อืมอร่อย
วันนี้สาธุพายุเข้าตอนเราออกเรือแล้วก็เรือคว่ำแต่เรารอดกลับมาครึ่งหนึ่ง
ฮะ
ไอ้นายจะ
เรารอดกลับมาครึ่งหนึ่ง
พูดจริงอะไรนะ
อีพึ่งอยู่ไหนอ่ะ
อะไรนะ
ตายเลย
ใครจะกล้าไปวะเนี่ย
กามิน
พูดซะอยากไปเลย
อร่อย
อร่อย
ดีไหม
มันหวาน
อร่อยไหมส่วนพี่เอง
มามาเลย
ถ้าเราติดเกาะล้างกูต้องเตรียมแบตเตอรี่ไป
วันนั้นเห็นกินในคลิปแบบไม่สุกปะ
ทุเรียน
ใช่อันนั้นน่ะไม่สุกค่ะ มันก็เลยไม่อร่อยเนาะ
ใช่
ชอบไหมกามิน
อันนี้คือเจ้าของสวนนะคะ เจ้าของสวนเลือกมาให้นะคะ
Sometime อร่อย
อร่อย
อืม
แม็กกินไหมแม็กกินไหม
ไอ้นายอยากกินทุเรียนไหม
ทุเรียนทุเรียน gift thank you everyone อร่อยอร่อยมาก
ให้ชิมกับที่เคยกิน
Good good
ไอ้นายเอาอย่างนี้ไป
อ่ะ
อืม
อะไรอันนี้อร่อยไหมโอ้อร่อยอร่อยชอบชอบ
มะม่วง
เดี๋ยวกินก่อนยังไม่ทันกินเลย
เอาวอชิ่ง
ก่อนกินก่อน
ดีไหม
ยังบอกอะไรก็อร่อย
Come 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 here.
เป็นไหม
มะม่วงมะม่วง
น้ำอร่อยจริง
อืม
จริง
ต้นไหน
อันนี้คือแบบสุกแบบสุกแล้ว
จริงๆ
เออ
ถ่ายบรรยากาศไว้ที่
อร่อยจริงๆอร่อย
ปูอะ remember กามินอะ first time durian
Yes, remember?
ใครอยากกินอยากชิม
Full give me durian. I try. จริงๆอร่อย
ไปผู้ผากินไหมลูก
ก็ไม่อร่อย
First time จริงๆอร่อย
ใช่ แล้วก็ที่ชาลี buy you อะ no เพราะว่า
อันนั้นน่ะ very good เลย
อ๋อไอ้นะอ๋อแน่
อันนั้นมันยังไม่สุกหรอก
ใช่ของคุณแข็งจะตาย
อร่อยมาก
แบบเลย
ลองชวน
กินไม่ได้
อีกอันเป็นชะนีไม่ใช่หรอ
ใช่ ของคุณน่ะซื้อให้กามินมันแข็ง
อันก่อน
ใครดูมีแวว
เจ๊ปูกินเอ้ยเจ๊ปูให้มาก็มีแต่มันมีทั้งสองแบบอะแต่เข้าใจเพราะเน็กครั้งแรกก็ไม่กินครั้งสองก็ไม่กิน
แล้วเป็นไงตอนนี้
แดกจนป่วย
ๆ ดีใจมากๆดีใจทุกคนดีใจ
ไม่เหลือ
and
พอดีกิน
จริงๆ
เดี๋ยวพี่ส่ง
Family Charlie family and Charlie company.
แสดงว่าอยากให้ดูว่าชอบ
จริงจริงจริงอ๋อขอบคุณค่ะเจ
อันนิ่มสุด
เนี่ย
เอาอันที่นิ่มสุด
ลองก่อน
ลองดูดิ
หนึ่ง
อันนี้นิ่มกว่า
อ่ะจะ
มันบอกว่า
one 100% thank you so much.
อันนี้เป็นแตง
Me want together Pattaya but can't. บุ๊ก hi ทุกคน
หวานน้อย
Charlie and Charlie Charlie company and Charlie family จริงๆ lovely.
ปูไม่ยอมลุกเลย
จริงๆ lovely.
เท่าไหร่เนี่ย
ดีใจจริงๆจริงๆ happy in Thailand first time vacation. Yes, 3 day 3 day
1,190เองค่ะ
3 day vacation.
แล้วก็ 1,190
Very kind, very kind and very lovely.
อ๋อสวนระยอง อ๋อมีหน้าล่ะ ระยองอ่ะทุเรียนทอด
Very lovely, lovely family,
อยากให้ลองมากอันนี้คือแบบ
lovely
มันเป็นหวาน
company.
เบาๆ
หวานละมุนเหรอหวาน
ทุเรียนระยองเขาหวานอร่อย
ดีใจจริงๆจริงๆชาลี care มากๆมี I'm จริงๆดีใจขอบคุณขอบคุณ family ขอบคุณ company. I'm จริงๆ happy. Very สวย in Thailand very สวย Pattaya very สวย
หนูกินไหมลูกเด็กกิน
First time
อ่ะไม่อ่ะ
My life first time very สวย ocean view. Maybe สวย is my feeling good.
ไม่แน่ใจว่า
My feeling
แข็งไปปะเฮ้ยมัน
ดีใจ but I see all see everything สวยมากๆทุกคนเข้าใจ
เข้าไหม
เอาแบบหวานๆนี่เอาหวานๆอันนี้นี่ว่าหวานๆแล้วชิมชิม
Thank you.